สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับผม มื้อนี้สิมาฝากช่องลุงมวล หนวดหงอกของเราเอง ที่เฮ็ดเกี่ยวกับโครงการวนเกษตรหลังโรงงาน ที่ปลูกพืชผักสมุนไพร หรือว่าพวกผักต่างๆ ว่าสิเป็น โอ้ หลายอย่างครับพี่น้องครับ อยากสิให้เข้าไปชมไปดูกับช่องลุงมวล หนวดหงอกของเราในช่อง YouTube นะครับผม มื้อนี้สิมาจัดหนึ่งบทเพลงของผม แล้วก็ฝากช่องลุงมวล หนวดหงอกของเราด้วย ตอนอยู่บ้านนาฟังเสียงนกกามันร้องเวียนวน มาเปลี่ยนเป็นเสียงเครื่องยนต์ อยู่กลางถนนของคนเมืองใหญ่ ทิ้งบ้านนามา เพื่อมาตามหอบฝันกลับไป เช่าห้องอยู่กลางเมืองใหญ่ นอนเก็บแรงไว้รอสู้กับงาน งานหนักแค่ไหน ไม่ท้อใจไม่เคยคิดหวั่น ก้มหน้ากัดฟัน อยู่เพื่อฝันที่รอมานาน ถึงอยู่ต่างแดน ไม่เคยลืมบ้านนาอีสาน เอาแฮงช่วยเป็นสะพาน ให้ข้ามผ่านให้พ้นความจน ส่งใจบอกดาว ช่วยส่งข่าวไปถึงทางบ้าน ฝากเดือนช่วยเป็นพยาน บอกคนทางบ้าน อย่าได้กังวล ลูกจากมาไกล แต่หัวใจยังมีทุกคน จำใจเพราะเรามันจน ลูกจะสู้ทนเพื่อฝันที่รอ บ่ดนดอกหนอ ลูกเฝ้ารอให้ได้คืนนา คึดฮอดคนที่คอยท่า คนอยู่บ้านนาเป็นจั่งใดหนอ ฝันอยู่ไม่ไกล จะทุ่มแรงไปด้วยใจไม่ท้อ จะสู้เพื่อคนที่รอ บ่ดนดอกหนอคงได้คืนนา นี่แหละครับผม ที่เฮ็ดโครงการ เข้าร่วมกับโครงการวนเกษตรก็เพื่อที่จะมีความรู้ เพราะว่าเพิ่นสอนหลายอย่างครับผมในโรงงาน พวกเพิ่นที่ไปอบรมมา ก็มาแนะนำพนักงานในโรงงานเฮา ชื่อโครงการ โครงการวนเกษตรหลังโรงงานครับผม เชิญเข้าไปดูในช่องลุงมวล หนวดหงอกนะครับผม ขอบคุณครับ